สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งคำเตือนคลิปนี้มันก็ไม่ถึง 18 บวก แต่ก็มีฉากวับวับแวมอยู่นะครับ ดังนั้นเตือนไว้ก่อนนะครับ ในคลิปก็เป็นความรู้สึกหลังจากเล่นเกม Together BnB เกมจีบสาว Open World หน่อยๆนะครับ ที่ทำโดยค่ายเกมอินดี้ออโรราที่เพิ่งวางขายไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็เนาะเป็นเกมที่หลายคนรอเนาะเนื่องจากที่เขาโม้ไว้เนี่ยว่าโอ้โห มันจะเป็นเกมจีบสาวที่อิสระแบบกราฟิกสวยๆนะครับตัวละครหญิงน่ารักเซ็กซี่เนาะซึ่ง ตัวเกมลงมายังเป็น Early Access อยู่นะครับ ผมก็จะพูดถึงความส่วนตัวในฐานะเกม Early Access ด้วย ดังนั้นเกมมันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์พร้อมอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็มีเกม 18 บวก Early Access อย่าง Subverse ที่ก็ได้คะแนนดีอยู่แม้ว่าจะเป็น Early Access แต่ไม่ใช่กับเกมนี้ที่พอวางขายมาเนี่ยเรียกได้ว่าคะแนนใน Steam นี่คือแง่ลบเป็นอย่างมากนะครับ เรียกได้ว่าดูค่อนข้างจะไปไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเสื้อผมที่เล่นผมคิดว่ามันก็ไม่ถึงกับแบบห่วยขนาดนั้น เพราะว่ายังเป็น Early Access อยู่ใช่ไหม แต่ก็แน่นอนว่าเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะ ในหลายอย่าง โดยเฉพาะทางด้านคอนเทนต์ ต่อให้เป็น Early Access มันก็ยังน้อยอยู่ดี แล้วก็ performance ที่กินสเปคเครื่องโคตรๆนะครับ ผมตอนอัดคลิปเนี่ยผมอัดทั้งของเวอร์ชันที่ตอนขายใหม่ๆเลย ผมซื้อมาผมก็เล่นเลยนะครับ แล้วก็เล่นไปสักพักตอนนั้นมันดึกมากเที่ยงคืนกว่าผมก็อ่ะหยุดเล่น พอเขาลง patch ต่อมาผมก็เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พอมี patch ครั้งที่ 2 ผมก็เล่นอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะมีความแตกต่างมีกราฟเกรดนู่นนี่นั่นก็จะมาพูดถึงกันนะครับ อย่างที่เห็นว่ามันเข้ามาเนี่ย ตอนแรกผมก็เจอปัญหาว่าเกมแม่งค้างนะครับค้างตรงเมนูนี่แหละ มันจะมีปัญหาค้างตรงช่วงเวลาโหลดเกมแหละ ตรงนี้มันจะค้างผิดปกตินะครับอ่ะผมก็ปรับ texture นะครับ ปรับกราฟิกเป็น Ultra นะครับ ใน Steam เนี่ยเขาบอกสเปคไว้ว่าค่าแนะนำคือ 1060 ซึ่งผมคิดว่าคอมผมไม่น่าจะมีปัญหาครับ เพราะว่าเครื่องผมใช้ Ryzen 5 3600 และการ์ดจอ RTX 3060 Ti และเล่นแบบ Full HD ไง ก็คิดว่า ถ้าเขา Optimize มาดี มันก็คงเล่นได้ลื่นๆใช่ไหม ปรากฏว่าพอเข้าเกมไปปุ๊บเนี่ย อย่างที่บอก loading มันช้านะครับ loading มันจะค้างๆอยู่แล้วค่อยโหลดมานะครับ และเปิดมาตอนแรกเรายังไม่เล่นเกมเนาะ เป็นเหมือนเนื้อเรื่องก่อนนะครับว่ามีคนโทรมาหาเรานะครับ ซึ่ง ความประทับใจแรกก็คือเสียงพากย์นะครับ ปกติผมไม่ได้มีปัญหากับเสียงพากย์ฝรั่งเท่าไหร่ เพราะว่า หูผมก็ชินกับหูของคนไทยมากกว่าเนาะ แต่รับว่า เกมเนี่ยเสียงพากย์มันห่วยมาก ห่วยขนาดคนที่หูสมัครเล่นอย่างผมอะยังรู้เลยว่าเกมเนี่ยเสียงพากย์มันไม่ดีนะครับ
At Together BnB. I found this number on a note right by the phone. It says emergency number.
เราจะเห็นว่าการคุยกันมันก็มีตัวเลือกให้เราตอบ แต่ดูมันก็เป็นตัวเลือกเท่าไหร่เนาะด้วยความที่เกมนี้เป็นเกมใบ้ตัวเราพูดไม่ได้ จริงเราพูดได้แต่ไม่มีเสียงไงมันจึงต้องมี dialogue ให้เรากดนะครับให้เรารู้ว่าเราพูดอะไรเนาะ ในเรื่องก็ในคลิปเก่าของเราไปครับว่าพี่ชายของตัวเอกเราเนี่ยเป็นคนดูแลคล้ายๆโรงแรม BnB นะครับ แล้ว จู่ๆเขาหายตัวไปไงผู้หญิงที่อยู่โรงแรมเนี่ยเขาก็โทรมาหาเราว่าพี่ชายหายตัวไปช่วยมาดูแลโรงแรมนี้แทนให้หน่อยนะครับอะไรแบบนั้นพอมาถึงเนี่ย ก็เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผมขอชมอย่างแรกเลยคือทางด้าน mocap ทำได้ดีใช้ได้นะครับทั้งหน้าตาทั้งการขยับร่างกายเนาะแต่ ในด้านข้อดีมันก็มีข้อเสียนะครับ แต่ไว้พูดถึงตัวละคร mocap คนอื่นเพราะว่าตัวละครเนี่ยฉากแรกเนี่ยเขาก็ mocap ออกมาที่โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรนอกจากเสียงพากย์นี่แหละที่จะบอกว่าเสียงพากย์ค่อนข้างแย่นะครับ
Hi, I'm Nana. Thank you so much. I want $10. Here, let's take a picture.
ซึ่งเอมิลี่ก็เป็นสาวคนอวยนะผมก็อวยนะครับสาวแว่นนะครับ รูปแบบกับเครื่องกล้องเวลาสนทนากันเนี่ยเราสามารถใช้เมาส์เนี่ยลากเคลื่อนกล้องไปมาได้นะครับและเราจะเห็นว่าเนี่ยตอนผมเคลื่อนกล้องเนี่ยโอ้โห motion blur มันเยอะมากนะครับ และเพื่อตรงผมเป็นคนที่ผมมีปัญหาทางด้าน motion sickness ง่ายมากและเกมเนี่ยผมมีโคตรง่ายนะครับเกมอื่นยังไม่เป็นขนาดนี้เลยบอกไม่ถูกเหมือนกันอันนี้เป็นเฉพาะตัวผมเองอะเนาะ และช่วงแรกคือเราเดินช้ามากก็นั่นแหละเนาะมันเป็นเหมือนให้เราทำตามสคริปต์เนื้อเรื่องไปก่อนนะครับให้เราคุยกับตัวละครไปก่อนนะครับแล้วจากนั้นเราก็ได้คุยกับตัวละครไปพักหนึ่งนะครับเราก็รู้จักกับตัวละครสาว3คนนะครับทั้งเอมิลี่เวล่าอีกคนหนึ่งลืมชื่ออะไรไม่รู้อ๋อนานะนะครับอย่างที่บอกไปสามสาวดีไซน์ตัวละครมาน่ารักนะครับ mocap ใช้ได้แต่เสียงพากย์เนี่ยควรเปลี่ยนด่วนนะครับมันมีปัญหาจริงๆนะเสียงพากย์เนี่ยมันค่อนข้างจะขัดหูมากๆเลยครับ
Oh, James, right? You're finally here. What took you so long? I'm Vera. I told your brother the day before yesterday. I was drink freshly ground coffee in Russia.
แล้วพอคุยเสร็จเนี่ยคอยเราตามหากุญแจห้องของพี่ชายเรานะครับแล้วผมก็หยุดเล่นไปเพราะมันดึกมากแล้วเนาะ และพอหยุดเล่นไปเนี่ยในวันต่อมาผมได้อ่านรีวิวเนี่ยเขาบอกว่า ตัวเกมมีปัญหาตรงนี้แหละคือมันมี quest ให้เราทำแต่มันไม่ได้มีจุด mark ภารกิจบอกว่าให้เราไปทำตรงไหนนะครับ ซึ่งมันก็มีบอกแหละแต่ว่ามันไม่ได้บอกในจุดรับ quest หรือแบบบอกในเมนูเนาะมันจะขึ้นมาแบบสุ่มๆเนาะว่ากุญแจมันอยู่ใน ใต้ไอ้ถังดับเพลิงอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพอผมหยุดอัดคลิปนี้ไปเนี่ย เขาก็ patch มาในวันต่อมาทีนะครับ พอมาได้อีกครั้งอ่ะผมก็เปิดตัว FPS ให้รู้ว่า frame rate มันเท่าไหร่ก็พบว่าโอ้โห การ์ดจอ 3060 Ti ฉากในบ้าน frame rate ไม่ถึง 60 นะครับ บางทีต่ำกว่า 30 อีกเนี่ย 3060 Ti อ่ะ Full HD อ่ะ ซึ่งผมก็ตามหากุญแจจนเจอนะครับ ข้ามส่วนนั้นไปเลยกัน ก็จะเข้าไปในห้องของแม็กซ์พี่ชายของเรานะครับ ก็ถือว่าเกมมันก็ละเอียดนิดนึงตรงที่เราสามารถแบบเปิดตู้ได้ทุกตู้ในบ้านนี้เลยนะครับ ในโรงแรมนี้ได้เลยนะครับ พอเปิดลิ้นชักไป ก็มีของให้เก็บเนาะ เป็นการ์ดอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนเป็น business card ของ 3 ร้านใน map นี้นะครับ ซึ่งผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวเกมเนี่ยเขาทำมาให้ดูเป็นธรรมชาติเนาะ ปกติเวลาเล่นเกม RPG ผมเล่นประจำเนี่ย ทั้ง Skyrim ทั้ง Witcher เนี่ย เรากด J มันจะขึ้นหน้าต่าง quest ว่ามี quest อะไรบ้างนะครับ แต่คราวนี้ตัวเกมมีปุ่มเดียวปุ่ม T และมันจะมีฟังก์ชันหลายอย่างเนาะ ว่าแบบมีทั้ง Google Map มี Skype มี Memo Camera กล้องอัลบั้ม มีเรียกรถได้ด้วย คือปุ่ม T เนี่ย เหมือนดูฟังก์ชันในโทรศัพท์เราเลยไง และ Memo แหละคือ quest ของเรานะครับ มันดูเป็นธรรมชาติดีเนาะ ใน memo นี่บอกว่าให้ search ในห้องของ Max แล้วก็ ไปที่ร้าน 3 ร้านในเมืองนี้เพื่อถามหาว่าพี่ชายเราอยู่ไหนนะครับ แต่ที่บอกไปเกมเนี่ยเหมือนเขาจงใจไม่บอกตำแหน่ง quest ให้เราหาเองตามที่ข้อมูลที่เขาใบ้มาอะไรแบบนั้นนะครับ พอดู map เราก็ต้อง mark ใน map เอาไว้ แล้วก็เดินไปตอนแรกนี่คือแบบเราต้องเดินนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เจอร้านเขาเรายัง fast travel ไม่ได้น้อยเกมนี้ยังมี fast travel นะครับ แต่เราก็ต้องเดินไปก่อนเนาะ และยังไม่มีรถด้วยนะครับเรียกว่าเราเดินนั้นข้ามป่าข้ามเมืองตอนที่ฝนกำลังตกนะครับ ผมชอบเนี่ยก็คือเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องนี่ก็ทำมาใช้ได้อยู่นะครับ ภาพโดยรวมมันก็สวยแหละ แต่ว่ามันไม่สวยขนาดที่ว่ามันต้องกินแรงเครื่องขนาดนั้นเนาะอย่างที่บอก 3060 Ti อ่ะ frame rate ไม่ถึง 60อ่ะ เกิน 60 มานิดหน่อยเองเวลาออกข้างนอกนะครับ แล้วก็มาเจอร้านแรกเป็นร้านขายของขวัญนะครับ อีกส่วนที่ผมค่อนข้างจะชอบก็คือปกติเวลาเราเจอคนขายของในเกมแล้วเนี่ย เรากดที่เจ้าของร้านมันก็ จะขึ้นรายการสินค้าเราซื้อเลยใช่ไหมแต่เกมเนี่ยคือ ให้เรากด ของจากในร้านเลย แล้วก็ถือไว้ แล้วค่อยไปหาเจ้าของร้านแล้วเขียนว่าเช็คมาว่าอ่ะจ่ายตังค์อะไรแบบนั้นนะครับเหมือนเกมนี้เขาทำมาพยายามทำให้มันดูละเอียดที่สุดนะครับ แล้วก็เจอกับตัวละครชื่อเอริกนะครับ อย่างที่บอกไปเสียงพากย์ก็ยังคงห่วยเหมือนเดิม แล้วก็ไอ mocap ที่บอกนะครับว่า mocap ช่วงแรกก็ใช้ได้ แต่ต่อมาเนี่ยโดยเฉพาะตัวละครพวกเนี้ย มันมักจะมี moment แบบ mocap พอคุยเสร็จแล้วก็หยุดชะงักไปสักพักหนึ่งแล้วก็ต่อประโยคใหม่ คือมันไม่ต่อเนื่องกันน่ะ
How do you know I'm here? Damn, must be your brother.
Thank you both for the help with my dad's thing. So many stuff to take care around.
กลายเป็นว่าเหมือนเราดูเกมจีบสาวที่ตัวละครหยุดนิ่งไว้แล้วก็ให้เราพูดต่อนะครับอ้อพูดถึงเกมจีบสาวปกติเกมจีบสาวเราสามารถกดข้ามสคริปต์ตัวละครพูดได้ใช่ไหมแต่เกมนี้ไม่ได้นะครับ ร้านต่อมาไปที่ร้านเคนนะครับก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ มันเดินทำไมตัวละครหน้าซ้ำกันว่าพี่น้องกันเหรอ เอาเป็นว่าเขาก็ไม่รู้ว่าพี่ชายเราหายไปไหนแต่เหมือนพี่ชายแล้วไม่เกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเกมปริศนาซะละ แล้วก็มีระบบแชทโผล่มานะครับเวลามีตัวละครสาวๆติดต่อเรามามันก็มี quest ให้เราทำนะครับต่อมาเป็นร้านขายอาวุธ โอ้โหคือปืนแบบนี่คือปืนล่าสัตว์ใช่ไหมทำไมมีปืนแบบอาวุธสงครามด้วยเนี่ย คือจะไปฆ่าใครเนี่ย ซึ่งทุกคนรู้จักพี่ชายเราหมดเลยนะครับเขาก็เห็นว่าเราเป็นน้องชายเก่าใจส่วนลดอะไรแบบนั้นนะครับสุดท้ายเราก็ไม่รู้ดีว่าพี่ชายนั้นหายไปไหนนะครับ และเขาก็ให้รถเราด้วยก็เป็นรถที่ เหมือนเป็นรถของแม็กซ์ที่วางจอดเอาไว้ตรงหน้าร้านขายปืนเนาะ พอขึ้นรถเข้าไปอันนี้มัน patch ครั้งที่2มันก็ยังไม่สมบูรณ์มากเนาะพอขึ้นรถไปเนี่ย การขับรถมันค่อนข้างจะแปลกๆนะครับ ผมก็ขับรถกลับไปที่โรงแรมนะครับ เราก็ได้กุญแจเซฟของแม็กซ์แล้วก็ได้เงินมาพอสมควรนะครับเป็นเกม Early Access ที่ให้เงินมาเยอะอยู่นะ หลังจากนั้นเราก็นอนนะครับเราเช้าวันรุ่งขึ้น ห้องพักของเรากับห้องพักของสาวๆจะอยู่คนละอาคารกันนะครับเราก็ได้คุยเอมิลี่นะครับสาวผมอวยนะครับเธอเหมือนต้องการ baby powder นะครับแป้งเด็กอะไรแบบนั้นเนาะ quest แรกคือเราต้องไปซื้อ baby powder อย่างที่บอกเขาก็ไม่บอกว่าให้เรามาซื้อที่ไหนนะครับเราก็ต้องคาดการณ์เอาเองว่าไอเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่งผมก็หลงมากเพราะว่าพูดตามตรงมันหาไม่ค่อยเจอนะครับ quest นี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดนิดนึง ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะอยู่ร้าน gift shop แต่ก็ไม่เจอพอเพิ่งมารู้ว่าต้องไปถามที่เจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านก็บอกว่ามันอยู่ตรงบริเวณเครื่องสำอางปรากฏว่ามันก็ไม่เจออยู่ดีนะครับ ก็ต้องไปถามเจ้าของร้านบอกว่าอ๋อของหมดนะครับเดี๋ยวเขาไปหยิบมาให้เหลือชิ้นหนึ่ง ต่อมาเวล่าก็โทรมาบอกว่าเธอต้องการกระดาษทิชชู่นะครับ ซึ่งจริงๆในร้านนี้ก็มีแต่ผมไม่เห็นไงผมก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาอีกนะครับเพื่อ มาเอากระดาษทิชชู่ให้กับเธอนะครับ ก็มี moment fan service เล็กน้อยนะครับ ว่าเราได้ baby powder มาแล้วเนาะ
Hi, did you get it? Oh, you found it. Thank you so much. I'll see you later. Oh, by the way, Vera was looking for you. I think she's in the auditorium. Bye.
ต่อมาผมก็ตามหากระดาษทิชชู่จะไปเจอในร้านของเอริกเจ้าเดิมมาแหละหลังจากนั้นก็มีตัวละครชายคนหนึ่งโผล่มาดูเหมือนว่าเราจะจีบคนนี้ได้เหมือนกันนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่จะมาพักโรงแรมนี้เหมือนกันนะครับ แต่เหมือนว่า ที่เขาคุยกับตัวพี่ชายเหมือนจะมีปัญหาบางอย่างแต่เราก็เกลี้ยกล่อมได้นะครับให้เขาอยู่อีกห้องนึงอะไรแบบนั้น จากนั้นเราก็คุยกับสาวๆไปเรื่อยเปื่อยนะครับแล้วก็เจอ moment ว่ายน้ำเนาะที่มีคนแซวไปว่าฉากที่ตัวละครใส่ชุดเต็มๆเนี่ย ฟิสิกส์หน้าอกมันจะขยับใช่ไหมแต่พอนานะใส่ชุดว่ายน้ำฟิสิกส์หน้าอกเธอดันไม่ขยับซะอย่างนั้นนะครับ <laughs> ซึ่งระบบจีบสาวที่เห็นว่าเราสามารถให้ของขวัญเธอเพื่อเพิ่มค่าความชอบแล้วก็สามารถเชิญชวนเธอได้ จึงตอนนี้มันมีเพียง2อย่างนั่นก็คือ drink wine กับเปลี่ยนชุดเธอได้อะไรแบบนั้นนะครับมันยังมีไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ผมก็ต้องไปซื้อของขวัญที่ร้านนู่นนี่นั่นดีนั่นเขาให้เงินมาเยอะอยู่นะครับแล้วเราสามารถทำมองตัวละครผู้หญิงได้ด้วยแล้วก็ไปเจอบั๊กตลกๆตรงที่ตัวละคร เวล่าเนี่ย เธออาบน้ำแต่ตัวละครที่เธออยู่มาอยู่หน้าห้องน้ำนะครับแล้วก็ทำท่าอาบน้ำเหมือนกันนะครับเจอบั๊กตลก อย่างที่บอกเกมเนี่ยเหมือนเขายังไม่อัปเดตไป18บวกนั้นฉากตัวละครอาบน้ำเนี่ยก็จะเห็นเป็นตัวละครใส่ชุดว่ายน้ำอาบน้ำนะครับ หลายคนก็บ่นตรงนี้แหละว่าเอ้ย เกมแบบนี้มันควรจะ18บวกทำไมชุดว่ายน้ำอีกนะครับ ซึ่งมันก็จริงอะเนาะ แล้วจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรทำอะเหมือนไม่รู้ดีผมก็ไม่รู้ว่ามันหมดแค่นี้หรือเปล่านะครับเพราะทางค่ายบอกว่ามันมีถึง2บทไม่ใช่เหรออันนี้ดูไม่รู้ว่ามันจบบทแรกหรือบทที่2หรือยังนะครับ แต่เรามันก็ไม่มี quest อัปเดตอะไรอีกเลยอ่ะ ผมก็เลยงงไงหรือว่าเราต้องสำรวจโลกภายนอกก่อนแบบสำรวจ map นี้ให้หมดก่อนหรือเปล่านะครับแต่พอมันไม่มีจุดหมายเนี่ยมันก็อาจทำให้เกมน่าเบื่อก็ได้เนาะ หลังจากนั้นผมก็หยุดเล่นไปนะครับแล้วก็มาเล่นตัว patch ใหม่ที่เขาอัปเดตมาซึ่งก็พบว่า frame rate เขา optimize มาดีขึ้นนะครับ frame rate เกิน 70-80 บ้างนะครับแต่ในบ้านเนี่ยในโรงแรมเนี่ย frame rate ต่ำ เนื่องจากว่าของในบ้านเนี่ยเราสามารถขยับได้สามารถเปิดได้มันคงกิน frame rate ตรงนี้แหละและจากที่บอกไปมันแทบไม่มีอะไรทำเลยนะครับ แถมเราก็ไม่รู้กิจวัตรประจำวันของสาวด้วยพอจะเคาะประตูเธอก็บอกว่าไม่ว่างนะครับเราก็อยากคุยให้ของขวัญนะเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะครับ แล้วก็มาเจอบั๊กแปลกๆอีกนะครับก็คือ quest ที่เราทำไปแล้วมาดันขึ้นให้เราทำซ้ำนะครับอย่างฉากเปิดลิ้นชักเนี่ยจริงๆเราควรได้กุญแจกับ business card ซึ่งเป็น quest แรกไปแล้วแต่กลับโผล่ขึ้นมาซะอย่างนั้นผมก็นึกว่ามัน quest ใหม่สิ ปรากฏว่ามันคือ quest เดิมนะครับพอเรากลับไปคุยกับเจ้าของร้านตามที่ quest บอกมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงเพราะเราทำไปแล้วนะครับ พอผมได้ปืนมาผมก็เอาไปลองไปยิงสัตว์เล่นนะครับ มันก็ได้ของแหละ แล้วพอผมลองขับรถผมก็พบว่า มันขับบนถนนก็โอเคแต่พอจะขับทะลุป่ามีปัญหามากเพราะว่ามันแทบจะชนอะไรไม่ได้เลยมันจะติดแงกนะครับไม่ว่ามันจะเป็นของเล็กแค่ไหนอย่างป้ายเล็กเนี่ยโอ้โหรถคือติดอะโอ้โหป้ายทำมาจากอะไรเนี่ยไวเบเนียมเหรอคือป้ายแม่งถึกทนมากนะครับและไม่ใช่แค่ป้ายต้นสนต้นเล็กๆเนี่ยก็ยังชนนะครับคือชนแล้วติดอะติดแงกอะ และไม่ใช่แค่ต้นสนก้อนหินก้อนเล็กๆก็ติด ขอนไม้รากไม้เล็กก็ติดนะครับคือมันติดทุกอย่างเลย คือแบบเราอุตส่าห์อยากจะแบบขับทะลุป่าไปแบบข้ามทางลัดเนาะแต่ก็ทำไม่ได้นะครับเสียดายมาก ซึ่งในบ้านร้างเนี่ยถ้าเกิดเราเจอดีมันก็จะมีเงินให้เราเก็บอยู่นะครับ แล้วผมก็เพิ่งมารู้ว่าถ้าเกิดเราถ้ำมองสาวมากเกินไปใกล้ๆเกินไปเนี่ยเธอก็จะจับได้แล้วเหมือนเกมจะ over มั้งแต่เหมือนเราจะ warp กลับไปที่ห้องตัวเองอะไรแบบนั้นเนาะแต่มันก็ไม่มี consequence อะไรหลังจากนั้นนะครับ เธอเอมิลี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเหมือนเกม over แล้ว ย้อนกลับไปใหม่มั้ง เพราะผมเห็นว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรทำแถมไอ้ quest นั่นนะ quest ซ้ำผมก็เลยออกจากเกมแล้วก็ลองเข้าใหม่นะครับ ก็พบว่าquest นั้นกลับมาปกติแล้วไอ้ quest นั้นทำไปแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นเนาะแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่มี quest อะไรใหม่ให้ทำอยู่ดีนะครับ ผมก็สำรวจไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมก็ใจว่าอ่ะงั้นลองจีบสาวดูให้ของขวัญตัวละครเอมิลี่นะครับตัวอวยก่อนเลย อย่างที่บอกผมค่อนข้างชอบรูปแบบฉาก cutscene ฉากมันสวยตัวละครก็ดูสวยแต่เสียงพากย์ค่อนข้างจะตะกิดตะขวงหูมากนะครับ ให้ของขวัญไปตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าตัวละครเธอชอบอะไรเป็นพิเศษไงเพราะตอนแรกค่าความชอบมันก็ไม่เยอะแต่ของอันสงสัยแพงมั้ง ค่าความชอบเธอพุ่งสุดขีดอะไรแบบนั้นเลย หลังจากนั้นก็พอได้เกณฑ์กำหนดแล้วก็ไป drink ไวน์กับเธอมันก็มีไวน์หลายแบบให้เราเลือกเราก็ไม่รู้เช่นกันว่าไวน์ไหนเนี่ยจะทำให้เธอเมานะครับคือเรามีโอกาส drink ให้เธอ4ครั้งถ้าเธอยังไม่เมาพอมันก็จะจบอยู่แค่นั้นไม่มีอีเวนต์อะไรพิเศษ แต่ครั้งแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ไง4ครั้งก็ยังไม่ได้เมาผมก็เอาใหม่แต่คราวนี้ผมก็ต้องรออีกเพราะดูเหมือน เกมมันข้ามวันไปเลยตัวละครเธอก็ยังคงอยู่ในห้องอาบน้ำอีกนะครับผมก็ต้องไปซื้อของขวัญใหม่อีก และพอถึงจุดที่ เราสามารถ dress up เธอได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนชุดตัวละครได้ผมก็เลือกให้ใส่ชุดบิกินี่นะครับ มันก็แค่แหละมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับแต่แรกนึกว่า ถ้าเพิ่มถึงระดับ2เราจะมี moment แบบซื้อเสื้อผ้าหรือเปล่าปรากฏก็ไม่มีนะครับ แต่สงสัยมันจะมีไอ้ร้านเอลิกอ่ะมันขายเสื้อด้วยแต่ตอนนั้นเขาเหมือนยังล็อกอยู่นะครับเขายังไม่ให้เราซื้อเนาะ คราวนี้ผมรอให้เธอ drink ไวน์ครั้งนะครับคราวนี้ได้ใน2ครั้งเลยนะครับไวน์จัดเลย แล้วผมชอบฟิสิกส์และคือมันตลกอ่ะแทนที่จะแบบ moment โรแมนติกมันโคตรตลกมากคือ ก็เข้าใจว่าคนเมาแล้วจะลมพับเนาะแต่ <laughs> คือเหมือนตัวเธอตายอ่ะ มันเหมือนเอมิลี่นี่คือแบบ drink ยาพิษแล้วแบบร่วงตายไปเลยนะครับ แอะเลยนะครับ
I'm telling you, I'm not really into you.
และคราวนี้คือเราก็ต้องอุ้มเธอ ไปยังห้องของเธอนะครับก็อารมณ์นึกถึง Cyberpunk เนาะมันจะมีบาง quest ที่เราอุ้มตัวละครได้เนาะ และเราก็สามารถก้มดูฟิสิกส์หน้าอกตัวละครเธอได้นะครับอย่างที่บอกมาดูตลกอะ่ะและตอนแรกผมลองจะหย่อนเธอไปที่เตียงของห้องผมเองนะครับมันไม่ได้หย่อนนะมันโยนลงไปเลยนะครับ คือแบบมันไม่ได้มีฟิสิกส์แบบมันไม่ได้มีฉากที่แบบตัวละครวางเธอลงอย่างประณีตไงคือเยินคือเขาโยนเธอมันเธอเป็นศพเลยนะครับ <laughs> โคตรห่าพอไม่มีอะไรขึ้นอ่ะก็ ส่งเธอไปที่ห้องนอนของเธอนะครับและคือ <laughs> อย่างที่บอกเราโยนเธอ ออกจากเตียงเลยนะครับนี่คือเธอเป็นศพเลยไหมเนี่ย แล้วฉากก็จบลงแค่นั้นเลยนะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับ แล้วก็มีบทบาทให้คุยกับนานะนิดหน่อย ก็ไม่มีอะไรอีกนะครับไม่ได้มี quest ใหม่ให้ทำผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรจากนี้อีกเปล่านะครับ แต่เอาเป็นว่า เท่าที่เล่นมามันก็มีอยู่ประมาณนี้เลยอ่ะมันมีคอนเทนต์น้อยมากอ่ะอาจจะมีมากจะคิดก็ได้ถ้าเกิดเราออกไปสำรวจโลกกว้างอะเนาะแต่เพราะว่ามันไม่ได้มี quest หรือแบบไม่ได้มีสถานที่เจาะจงอะไรมากไง แถมไม่รู้ทำไมเกมนี้ใช้ผมเป็น motion sickness โคตรง่ายนะครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน เกมอย่าง Fallout ผมยังไม่เห็นเป็นเลย สุดท้ายก็มีประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกไปคะแนน Steam ก็ค่อนข้างต่ำก็พอเข้าใจได้ต่อให้เป็น Early Access เนี่ยคอนเทนต์มันค่อนข้างจะน้อยนะครับ และมันก็ไม่18บวกที่หลายคนคิดแต่มันค่ายบอกว่ามันจะมีในอนาคตแหละ แล้วก็ปัญหาเรื่องแบบ Quest เอ่ยกับ Optimize Graphic เอ่ยบั๊กจุกจิกเอ่ยนะครับ ทำให้คิดว่าเกมอย่าง Subverse ที่เป็นเกม Early Access 18 บวกเหมือนกันเนี่ยมันยังดูสมบูรณ์กว่านะครับมันยังมี gameplay ให้สนุกกว่าและเล่นได้ติดพันนานกว่านะครับ ก็ประมาณเนาะถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจเกมนี้ก็แนะนำว่าถ้าเกิดอยากจะประหยัดเงินก็อย่าเพิ่งซื้อก็ได้รอสมบูรณ์ก่อนเพราะว่าราคา Early Access ตอนนี้มันก็ไม่ถึงกับแพงมาก แต่ถ้าเกิดเสียดายเงินก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับราคาประมาณ200กว่าบาทเนาะเกือบ300นะครับ เพราะไงซะพอมันกลายเป็นตัวเกมเต็มเนี่ยผมคิดว่าราคามันก็น่าจะพุ่งขึ้นนั่นแหละ แต่ผมก็หวังว่าทางค่ายเนี่ยจะอัปเกรดเรียกว่าไงอัปเดต จะ fix ตัวเกมแล้วก็ทำให้เกมดูสมบูรณ์มากกว่านี้แล้วก็อย่าลืมใส่ฉาก18บวกมาเลย แล้วท่านผู้ชมเขียนยังไงรอได้เกมนี้หรือยังควรซื้อไปเนี่ย แล้วรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
A kiss a day. Accomplished. Bye bye. I'm making plans about my live broadcast. Talk to you later.